ในคราวประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ประชุมคราวนั้นองค์การสหประชาชาติ ได้มีมติ ให้วันวิสาขบูชา ซึ่งชาวพุทธทั่วโลกนั้นได้ เฉลิมฉลองกันมายาวนาน ให้เป็นวันสำคัญสากลขององค์การสหประชาชาติ เราเรียก ว่าเวสักเดย์ ซึ่งเวสักเดย์นั้นเรียกตามที่ประเทศศรีลังกาซึ่งเป็นผู้เสนอในเรื่องนี้ และสหประชาชาติก็มีมติให้ วันวิสาขบูชา ของแต่ละปีนั้นมีการเฉลิมฉลอง ที่องค์การสำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติและให้มีการเฉลิมฉลอง ในประเทศต่างๆซึ่งเป็นชาวพุทธทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้น การบูชาหรือการเฉลิมฉลองในพิธีวิสาขบูชาเป็นเรื่องสำคัญ ระดับประเทศ ตั้งแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน คณะสงฆ์ จนถึง ประชาชน ชาวพุทธทั่วประเทศก็ได้เฉลิมฉลองกันมายาวนานบูชาในวันวิสาขบูชารำลึกถึงการประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อองค์การสหประชาชาติ ได้มีมติดังกล่าวมา สภา สมาคมสภาวิสาขบูชาโลก จึงได้กำเนิดขึ้น โดยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในขณะนั้น ได้รวม คณะสงฆ์และชาวพุทธทั่วโลก จากสองนิกายใหญ่ก็คือฝ่ายเถรวาทและมหายาน รวมทั้งนิกายอื่นๆ เข้าร่วมกันเป็นสมาคมสภาวิสาขบูชาโลก และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทย พระเดชพระคุณ พระพรหมบัณฑิต ดำรงตำแหน่งประธาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำรงตำแหน่งเลขาธิการ เพื่อร่วมมือกับชาวพุทธทั่วโลกในการจัดวิสาขบูชานานาชาติ และร่วมมือกันขับเคลื่อน งานพระพุทธศาสนา ทั้งงานการศึกษางานการเผยแผ่ และอื่นๆเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สมาคมสภาวิสาขบูชานานาชาติ จึงได้จัดวิสาขบูชานานาชาติ จาก แปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลก ซึ่งมี พระสังฆราช มหานายกะประมุขสงฆ์และนักปราชญ์คนสำคัญจากทั่วโลก มาประชุมกันที่ประเทศไทย ในหัวข้อที่สำคัญคือ พุทธวิธีการ สร้างความไว้วางใจและความสามัคคี ว่าความไว้วางใจของชาวโลกและความสามัคคีของชาวโลกตามหลักพุทธศาสนา เป็นอย่างไรในขณะที่โลกเรากำลังประสบปัญหาอยู่มากมาย ทั้งในทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมรวมทั้งสงครามที่เกิดขึ้นณเวลานี้ด้วย คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้องค์ความรู้ในเรื่องนี้ไว้อย่างไรโลกจะสงบสันติและร่มเย็นได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่จะพูดกันระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในวันที่ สิบเก้า นั้นเป็นพิธีเปิด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์จะเสด็จเปิด ที่หอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังพิธีเปิด ก็จะมีการ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษา หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นั้น นอกจากการเฉลิมฉลองวิสาขบูชา นอกจากการแสวงหาความร่วมมือ ในเรื่องความไว้วางใจและสันติ ต่อชาวโลกแล้วก็ยังเป็นการ ฉลองในวโรกาสมหามงคล เจ็ดสิบสอง พรรษา หกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย และหลังจากนั้น หลังจากพิธีถวายพระพรชัยมงคลนานาชาติ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพวกเราแล้ว ก็จะมี สารมีสุนทรพจน์ จากผู้นำต่างๆทั่วโลก ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นจะมีพิธีอยู่ที่หอประชุมองค์การสหประชาชาติที่ถนนราชดำเนินนอก ก็จะ มีท่านนายกรัฐมนตรี ไปกล่าวสุนทรพจน์ ในฐานะประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ คนทั้งประเทศกว่า เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นับถือพระพุทธศาสนา นายกรัฐมนตรีของไทยซึ่งเป็นชาวพุทธด้วย ก็จะได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมใหญ่ในครั้งนั้นและก็มีสารของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและอื่นๆในการที่จะกล่าวที่หอประชุมองค์การสหประชาชาติ ถึงอย่างไรก็ตามท่านทั้งหลาย วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ในทางเถรวาทนั้นเราถือว่าเป็นวันที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นสามอย่างคือประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้บอกว่าการบูชาพุทธองค์นั้น นอกจากอามิสบูชา คือบูชาด้วย สิ่งของ ต่างๆแล้วสิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากอามิสบูชาคือการปฏิบัติบูชา เพราะในวิสาขบูชานั้นสิ่งสำคัญที่ชาวพุทธทั่วโลก จะต้องพึงตระหนักก็คือการร่วมมือกันปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันนี้เมื่อโลกมีความร้อน ร้อนทั้งในแง่กายภาพ องศาของความร้อน จากพระอาทิตย์ จึงเกิดจากการกระทำส่วนหนึ่งของมนุษย์ด้วยก็ทำให้โดยเฉพาะในแถบเอเชียและประเทศไทยของเรามีความร้อนมากขึ้น และในขณะเดียวกันในทางสังคมในทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างที่กล่าวมาก็มีวิกฤตมีความร้อน และมีสงครามเกิดขึ้น ในฟาก อีกโลกหนึ่งสองแห่งซึ่งเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น พุทธวิธีที่สำคัญที่ชาวพุทธทั่วโลก แปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลก และ ทั้งในต่างประเทศประมาณ หนึ่งพัน รูปหรือคน และจากประเทศไทยรวมกันไม่น้อยกว่า สามพัน รูปหรือคน จะมาร่วมกันแสวงหาทางออกว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งในครอบครัว ในระดับประเทศและ มวลมนุษยชาตินั้นการอยู่ร่วมกันที่สงบที่สันติไว้วางใจกันเกิดไปสู่ความสามัคคีดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าตรัสว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีพร้อมเพรียงนำมาซึ่งความสงบสุขจะเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ สภาสมาคมสภาวิสาขบูชาโลก และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่าย อีกจำนวนมากจะได้ร่วมกันจัดวิสาขบูชานานาชาติที่ประเทศไทย ครั้งที่ สิบเก้า ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมงานทั้งที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่ องค์การสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพมหานคร ขอเจริญพร